สมาธิแป๊บนึงเปิดมาโดนทุบทิ้งออกมาได้ทีรัตเก็บตกได้อีกทีนึงยิงกระโดดปัดทีรัตซ้ำเรียบร้อยแล้วครับมาจนได้ขึ้นนำเลยครับนึกว่าจะไปตั้งศาลเป็นพราหมณ์ไปตั้งศาลที่ไหนครับ
มาแล้ว ดูครับยิงเองแล้วซ้ำเองครับโอ้โห
แล้วก็เลือก
เรียบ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 
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับลำพูนวอริเออร์
เอาเว้ยโอ้โห
จังหวะนี้ครับหัวเหลืองๆฝากกลับมาอีกหนึ่งทีแล้วก็
เลือก
ไอ้เสา
เลือก
แล้วก็
เลย โอ้โหเอาเว้ย
นี่แหละครับก็เป็นทางด้านนี่แหละครับรองน้ำสีแดงครับอย่างทางด้าน นี่แหละ
เต็ม
บางเต็มครับเพิ่งมาเข้าอิสลามได้6 ปีเฮ้ย
เฮ้ย เลือกเลือก top ไอ้นี่เลยนะ top score นะ โอ้โหนี่น่าจะขยับน่าขยับเอาเลยเว้ยทีรัตใส่ขวาเรียบ
ดาวซันโว แล้วก็เรียบเฮ้ยเรียบเรียบเรียบ โอ้นี่แหละครับค้างข่าวไฟมาด้วยจ้า
โอ้โหก็พื้นปีกตะวันเลยเฮ้ย
มาแล้วก็แม่ว่ายังไงครับหัวเหลืองๆไปแล้วเว้ยไปแล้วว่าหัวเหลืองๆครับนี่แหละครับซานกาซาเฮ้ย
ไป
เรียบ
เลือก
เรียบ
เลือก ความมันนี่มันเริ่มจะได้กลิ่นคาวๆมาแล้วบางเซม
โอ้ โหละคุละอุ
สาธุนะครับตรงนี้มาสุโขทัยแล้วเรียบร้อ
ถ้าเรือไม่มี โอ้ย เรียบร้อยเก
ย
ฝั่งเลยจับแล้วโยกโยกแล้วยิงชนเสาเข้าประตูไปเลย
ตั้งมาแล้วทีรัตได้แล้วทีรัตจี้จี้แล้วยิงเรียบร้อยโกล
โอ้โห
ในเกมนี้เองก็ได้เห็นไหม ซานต้ามาไขว้มากันไปที่ซานต้าแล้วหลุดมายิงทีรัตเรียบร้อย
สตาร์ เรียบ มันคือแววตาของนักล่า
แล้วกันนิ่งมากยิงครับเด็กหนุ่มคนนี้กัน
ชับบอลครับ
ตาวัชปรยิงเฟดเกนจ่าย
สีส้ม แล้ว นำอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โห
สุโขทัยครับ
ทีรัตครับ โอ
ธีรัตน์นาค้ชำนาญครับยิง
ดีครับ เห็นช่องจ่ายมา โอ้คมเยกมีดเลยครับ
เปิดต่อมาให้กับการเปิดมาเสาแรกเรียบร้อยครับ
อ้าวรับไหมไม่รับด้วยครับ
โอ้โหพลิกแซงครับสุโขทัย
มาแล้วจังหวะต่อบอล
มีลักเป็ดลักไก่หรือเปล่าย้อนเข้ามาแล้ว go
แล้ว go
go go
go go ข่าวไฟมาแล้วจากลูกเตะมุมครับจังหวะนี้
สุโขทัยยังไงเอาหลุดแล้วโอ้โห
โอ้ยมันกดไปแล้วมันกดไปแล้ว
อยู่ยังอยู่ที่ทีรัต
ธีรัตยอดโค
go
โอ้โห
โอ้โห
2-0 ไปแล้วครับสุโขทัย